คาถาวงเงินประกันลูกท่องไว้ไม่จนนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะวันนี้เจอกับอาทฟินประกันเด็กนะคาถานี้ทุกท่านท่องไว้ไม่จนหมายความว่าถ้าเราเข้าใจนะเราจะป้องกันนะครับผมเนาะเราทุกครั้งที่เราจะไป admit เนี่ยเราก็จะมาเช็คนะคาถานี้กันก่อนว่าเอ๊ะเฮ้ยลูกเราอยู่ในเคสไหนวะนะครับผมเนาะคาถาที่1นะครับผมเนาะป่วยซ้ำโรคเดิมภายใน90วันวงเงินเดิมครับนี่อันนี้คือคาถาที่1อันที่2คือป่วยซ้ำโรคเดิมห่างกัน90วันวงเงินงอกใหม่แล้วโว้ยนะครับผมเนาะงอกใหม่แล้วหมายความว่าไงครับผมป่วยซ้ำได้แล้วเพราะว่าตอนนี้วงเงินขึ้นใหม่และไม่ซ้ำกับของเก่านะไม่ต้องกลัวส่วนต่างละอันที่3นะป่วยโรคใหม่วงเงินขึ้นใหม่เรื่อยๆนะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะเพียงพอไหมนะครับผมเนาะท่อง3คาถานี้ไว้นะครับผมเนาะทุกท่านเราจะไปใช้ประกันได้อย่างเข้าใจแล้วเราก็จะป้องกันนะครับมันช่วยให้ทุกท่านเนี่ยไม่โดนส่วนต่างมหาศาลบางท่านไม่เข้าใจคาถานี้นะไม่เข้าใจวงเงินนะครับผมเนาะใช้ตะบี้ตะบันเลยเป็นไงครับส่วนต่างครับผมเนาะต่อครั้งเนี่ย 40,000 30,000 นะครับผมเนาะจนกันเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเข้าใจคาถานี้นะทุกท่านเนาะทุกท่านจะไม่จนนะเงินในกระเป๋าจะไม่หายไปกับการที่ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้หรือวะนะการใช้วงเงินประกันมันเป็นอย่างนี้หรือวะนะครับผมเนาะรู้คาถานี้ไว้นะทุกท่านนะเป็นคาถาป้องกันทำให้ทุกท่านไม่จนนะครับผม